6 เทคนิคใช้สมองอย่างชาญฉลาด ข้อแรกก็คือสร้างรายการที่จะต้องทำ เราอาจจะใช้วิธีการ list ลงในโน้ตโทรศัพท์มือถือ เตือนความทรงจำหรือใช้ Post-it หรือสมุดพกของคุณก็ได้ในการจดบันทึกว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างในวันนี้หรือในพรุ่งนี้ ข้อที่ 2 ก็คือการที่เราหยุดพักในช่วงสั้นๆ เมื่อเราทำงานไประยะหนึ่ง ตัวคุณเองอาจจะไม่ได้รู้สึกเหนื่อยเลยนะ คุณอาจจะกำลังติดลมกับการทำงาน แต่จริงๆแล้วอะการที่เราจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและใช้สมองได้อย่างดีเนี่ย เราจะต้องมีการพักในระหว่างชั่วโมงด้วย มันจะส่งผลต่อประสิทธิภาพทางในเรื่องของการทำงานและการใช้สมองของเราเป็นอย่างมาก ข้อที่ 3 หลีกเลี่ยงการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน เพราะการที่เราเอางานมากองอยู่ตรงหน้าเยอะแยะมากมาย ซ้อนซ้อนซ้อนกันเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลแล้วก็ลนลานกับการทำงานที่คุณกำลังทำมันอยู่ตรงนี้ มันจะทำลายสมาธิของคุณค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดคือคุณ list รายการนั่นแหละ แล้วคุณก็ทำมันทีละขั้นทีละตอนทีละ step แล้วคุณก็กามันทิ้งไป มันจะทำให้คุณรู้สึกดีและสบายใจที่ทำงานสำเร็จไปทีละอย่าง ข้อที่ 4 การคุมเวลา เวลาเราทำอะไรเนี่ยเราจะต้องกำหนดว่า อ๋อ อันเนี้ยไม่ยาก เราจะต้องประเมินความสามารถของเราแล้วว่าระดับงานขนาดเนี้ยเราสามารถที่จะทำได้นะ ในระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ ครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมง หรือภายในครึ่งวัน หรือภายในวันนี้เราจะต้องทำมันสำเร็จ เราจะรู้ศักยภาพของตัวเองอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ fix แบบนี้ มันจะทำให้คุณปล่อยปละละเลย แล้วกลายเป็นว่าคุณจะไม่เสร็จอะไรเลยในวันนั้น ข้อที่ 5 เรียนรู้กับสิ่งที่คุณทำอยู่เสมอ ไม่ว่างานอะไรต่างๆที่เข้ามา คุณเองไม่สามารถที่จะตัดสินใจแก้ปัญหานั้น หรือว่าตัดสินใจกับการทำงานนั้นได้อย่างทันท่วงที เราจะต้องใช้ความรู้เดิม ใช้นิสัยของคนหนึ่ง ในการที่จะมอบหมายงาน หรือความรู้ในที่เราจะต้องศึกษาเพิ่มเติม หรือความรู้เดิมจากประสบการณ์มาผนวกรวบรวมกัน และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็จะส่งผลดีต่อการทำงานของคุณให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนี้แล้วมันยังส่งผลดีต่อการพัฒนาสมองของเราด้วย เพราะสมองของเราจะสามารถเรียนรู้และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นหากคุณได้มีการฝึกทักษะในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพิ่มเติม และข้อที่ 6 ปิดเครื่องมือสื่อสารของคุณ อะไรที่มันจะรบกวนสมาธิ อาจจะมีการปิดเสียง หรือปิดสั่นไว้ เพราะการทำงานของคุณมันก็คงจะไม่นาน ในสิ่งที่คุณจะต้องสื่อสารกับใคร ในเรื่องจำเป็นณขณะนั้นชั่วโมงนั้นเนี่ยเราไม่ได้ทำงานทั้งวัน ตลอดครึ่งวันอย่างน้อยเราก็ต้องมีเวลาพัก ดังนั้นรอให้เราทำงานได้สำเร็จในระดับหนึ่งก่อน เราค่อยได้เช็คเครื่องมือสื่อสารของเรานะคะ กับ Kru Preeya สมองจีเนียสสร้างได้ค่ะ